สวัสดีแฟนผีแดงทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนยูสไตล์เราจะมาพบกันเป็นประจำทุกเย็นของทุกวัน กับข่าวร้อนแรงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อัปเดตสดใหม่ ให้แฟน ๆ ได้เกาะติดทุกความเคลื่อนไหว อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดสมัครสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนน้อง ๆ ทีมงาน ที่ตั้งใจหาข่าวเด็ด ๆ มานำเสนอให้แฟนผีทุกวันครับ
ด่วน แมนยูเดินหน้าล่ากองหลังอนาคตไกล ลูเคบาจากไลป์ซิก แต่เรื่องไม่จบแค่นั้น บาร์เซโลนาเตรียมทุ่มคว้าแรชฟอร์ดถาวรหรือ ดีลนี้จะสะเทือนวงการแค่ไหน มาติดตามกันครับ
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องแมนยูสไตล์ช่องข่าวฟุตบอลที่อัปเดตแบบไม่ให้พลาดของสโมสรปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เรามีข่าวร้อนจากโอลด์แทรฟฟอร์ดที่แฟนปีศาจแดงต้องกรี๊ดแน่ๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังวางแผนเสริมทัพแนวรับแบบสุดโหด โดยการไล่ล่าคาสเตลโลลูเกบากองหลังดาวรุ่งจากอาร์บีไลป์ซิกที่กำลังฮอตฉ่าทั่วยุโรป ลองนึกภาพดูสิครับ ระบบ สาม กองหลังของรูเบนอาโมริม ที่หวังจะพาแมนยูไนเต็ดทะยานสู่ท็อปโฟร์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแนวรับเรายังขาดเพชรเม็ดงามที่ทั้งแข็งแกร่งเร็วและครีเอทีฟ วันนี้เราจะเจาะลึกทุกมุม ว่าทำไมลูเกบาถึงเป็นเป้าหมายหลัก ถ้าพร้อมแล้วไปดูรายละเอียดกันเลย ก่อนอื่นเรามาพูดถึงปัญหาใหญ่ของยูไนเต็ดกันก่อนครับ แนวรับเราตอนนี้เหมือนรถไฟที่กำลังแล่น แต่ล้อหลังยังหลุมหลวมอยู่ โดยเฉพาะในระบบสามเซนเตอร์แบ็กของอาโมริม ที่เขายืนยันชัดเจนว่าจะไม่ทิ้งเด็ดขาด ตอนนี้แฮร์รี่แม็กไวร์กองหลังตัวเก๋าชาวอังกฤษกำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาแล้ว สโมสรกำลังเจรจาต่อสัญญาแบบเร่งด่วน เพราะแม็กไวร์ยังเป็นหัวใจสำคัญของแนวรับเลยนะครับ ทั้งประสบการณ์ ลูกกลางอากาศที่แข็งแกร่ง และเป็นความเป็นผู้นำ แม้จะมีข่าวลือจากซาอุดิอาระเบียยื่นข้อเสนอเงินก้อนโต แต่ยูไนเต็ดไม่อยากปล่อยตัวจริง ๆ แต่เอ๊ะ แค่ต่อสัญญาแม็กไกวร์อย่างเดียวมันพอมั้ยล่ะคำตอบคือไม่พอครับ เพราะอาโมริมต้องการความลึกของทีมมากกว่านั้น เพื่อรับมือกับตารางถี่ยิบของพรีเมียร์ลีกที่พวกเขาหวังจบอันดับที่ดีเพื่อคว้าตั๋วบอลยุโรปในฤดูกาลหน้า ดังนั้นสโมสรต้องหาตัวเสริมที่เข้ากับระบบนี้ให้ได้ และนี่คือที่คาสเตโลลูเกบาเข้ามามีบทบาท มาทำความรู้จักกับคาสเตโลลูเกบากันบ้างครับ กองหลังวัย ยี่สิบสอง ปีชาวฝรั่งเศสจากอาร์บีไลป์ซิกที่กำลังพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่แข็งแกร่งที่สุดในบุนเดสลีกาเยอรมันเลยทีเดียว รายงานจากคอตอัพไซเผยว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจับตาดูเจ้าหนุ่มรายนี้แบบใกล้ชิดสุดๆ ทำไมถึงน่าสนใจขนาดนี้ ลูเกบาไม่ใช่แค่กองหลังธรรมดา แต่เป็นเครื่องจักรครบสูตรเลยครับ เก่งนำบอลจากแนวหลังแบบเนียนๆ ช่วยสร้างเกมรุกได้ และที่สำคัญเก่งลูกกลางอากาศแน่นอน ชนะลูกกลางอากาศได้สบายๆ และที่สำคัญความเร็วของเขานี่แหละ ที่ทำให้แนวรับไลป์ซิกดูมั่นคงแบบสุดๆ ไม่ว่าจะไล่ตีหนึบ หรือสกัดบอลได้ทันใจ ยิ่งไปกว่านั้นลูเคบาเป็นเซนเตอร์แบ็กถนัดเท้าซ้าย ซึ่งหายากมากในตลาด ลองนึกดูสิครับ ในทีมยูไนเต็ดตอนนี้มีไม่กี่คนที่ถนัดเท้าซ้าย ลิซันโดร มาร์ติเนส คือกองหลังซ้ายเพียงคนเดียวที่ถนัดซ้าย แต่เจ้าตัวต้องดิ้นรนกับอาการบาดเจ็บมาตลอด ล่าสุด The People's Person รายงานว่า มาร์ติเนสกำลังสรุปรายละเอียดก่อนกลับมาลงสนามได้อีกครั้งนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ แต่ถ้าเรามีลูเคบาเข้ามาเสริม แนวรับทางฝั่งซ้ายจะสมดุลแบบไม่ต้องกังวลเรื่องอาการบาดเจ็บอีกต่อไป นี่แหละครับที่ทำให้โปรไฟล์ของลูเคบาโดดเด่นและน่าสนใจของปีศาจแดง เขาไม่ใช่แค่ป้องกัน แต่ยังช่วยรุกได้ด้วยทำให้ระบบ สาม กองหลังของรูเบนอาโมริม ดู perfect ยิ่งขึ้นแน่นอนเลยครับ แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่แค่แมนยูไนเต็ดเท่านั้นที่สนใจ ลิเวอร์พูลและเชลซีก็กำลังไล่ล่าเจ้าหนุ่มรายนี้แบบดูเดือด ทั้ง สาม ทีมยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกต่างสนใจ คาดว่าดีลนี้จะมีมูลค่าถึง หกสิบ ล้านยูโร สัญญาของลูเคบากับไลป์ซิกมีค่าฉีกสัญญา เก้าสิบ ล้านยูโร แต่ข่าวดีคือยักษ์ใหญ่บุนเดสลีกาพร้อมยอมรับที่ หกสิบ ล้านยูโรก็พอแล้ว นี่ถือว่าเป็นโอกาสทองสำหรับแมนยูไนเต็ดและทีมที่สนใจเลยล่ะครับ เอาละเพื่อนๆ คิดว่าเขาจะเหมาะสมกับระบบของอาโมริมที่ปีศาจแดงไหมครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ
ข่าวต่อไปวันนี้เรามีเรื่องเดือดๆมาฝากแฟนบอล โดยเฉพาะแฟนแมนยูและบาร์เซโลนา ถ้าคุณเคยผิดหวังกับมาร์คัสแรชฟอร์ดในฤดูกาลที่แล้ว วันนี้คุณต้องดูให้จบเลยนะ เพราะผู้ชายคนนี้กำลังกลับมาโชว์ฟอร์มแบบที่เราคิดถึง จากปีศาจแดงที่ถูกทิ้งขว้าง สู่คัมป์นูที่กลายเป็นบ้านใหม่แรชฟอร์ดกำลังทำให้ทุกคนตะลึง ไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ ย้อนกลับไปสมัยที่แรชฟอร์ดยังเป็นเด็กแคริงตันวัย สิบแปด ปี ผู้ชายคนนี้คือดาวรุ่งพุ่งแรงที่แฟนบอลแมนยูทุกคนหลงรัก ยิงกระจาย แอสซิสต์เพียบ กลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่น่ากลัวที่สุดของยุโรป แต่โชคชะตาฟุตบอลมันโหดร้ายจริงๆนะครับ เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว รูเบนอโมริม โค้ชชาวโปรตุเกส ย้ายมาคุมทีมปีศาจแดง ทุกอย่างก็เริ่มพลิกผัน จริงๆ แล้วแรชฟอร์ดยังเคยทำประตูแรกให้อโมริมด้วยซ้ำ ในเกมเสมออิปสวิชทาวน์หนึ่งต่อหนึ่ง แต่แค่นั้นแหละครับ ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่เริ่มแย่ลงแบบรวดเร็ว นักเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ถูกถอดออกจากทีมชุดใหญ่ในเดือนมกราคมปีนี้ เขาต้องย้ายไปแอสตันวิลล่าแบบยืมตัวเพื่อหาโอกาสพิสูจน์ตัวเอง แต่รู้ไหมครับ ช่วงนั้นบาร์เซโลนาก็ตกเป็นข่าวกับเขาด้วยนะ แต่สุดท้ายพลาดไป สโมสรดังในย่านกาตาลันต้องรอถึงซัมเมอร์ที่ผ่านมาถึงได้ตัวเขาไปครอง และตอนนี้ครับบาร์เซโลนากำลังเก็บเกี่ยวผลตอบแทนจากความไว้วางใจในตัวแรชฟอร์ดแล้วครับ ผู้ชายคนนี้ย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลและกลายเป็นคนละคนเลย จากนักเตะที่เคยหลงทาง เขากลับมาโชว์คุณสมบัติที่ทำให้เขาเป็นดาวยิงตัวอันตรายอีกครั้ง ในลาลิก้าที่เต็มไปด้วยความฝันแรชฟอร์ดลงเล่น สิบ นัดทุกรายการ เจ็ด นัดตัวจริง ยิงไป สาม ประตู แอสซิสต์ห้าครั้ง นี่มันแรชฟอร์ดเวอร์ชั่นเก่งสุดๆเลยนะ ที่สำคัญเขานำกลยุทธ์ของฮันซี่ฟลิกมาใช้ได้คล่องแคล่วสุดๆ วิ่งพล่าน ทำงานหนัก และช่วยทีมทั้งเกมรุกเกมรับ บอร์ดบริหารบาร์เซโลนาถึงกับเชื่อมั่นเต็มร้อย ตัดสินใจเรื่องอนาคตของเขาได้แล้ว ตามรายงานล่าสุดจากเดอะซัน บาร์เซโลนารู้สึกพอใจมากกับฟอร์มของแรชฟอร์ดและพร้อมเซ็นสัญญาถาวรในปี สองพันยี่สิบหก เลยครับ มาดูดีลกันหน่อยครับ แมนยูใส่เงื่อนไขซื้อขาดไว้ในสัญญายืมตัวที่ สามสิบ ล้านปอนด์ ค่าธรรมเนียมแรกเข้า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ บวกส่วนเสริมอีก ห้า ล้าน แถมยังมีสิทธิ์เก็บเปอร์เซ็นต์ค่าตัวถ้าขายต่อด้วย สำหรับบาร์ซ่าที่มีปัญหาการเงิน นี่คือดีลที่คุ้มค่าสุดๆ แต่ตอนแรกพวกเขากังวลหนักเลยนะ เพราะคิดว่าทำไมแมนยูไนเต็ดยอมปล่อยแรชฟอร์ดไปง่ายแบบนี้ ต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆ ส่วนแมนยูล่ะครับ การอัปเดตนี้ต้องทำให้อินีออสและอาโมริมยิ้มแก้มปริแน่นอน เพราะแรชฟอร์ดไม่ได้อยู่ในแผนของพวกเขาอีกต่อไปแล้ว ซัมเมอร์นี้ปีศาจแดงทุ่มซื้อมาเทอุสคุนยา เบนจามินเซสโก และไบรอันเอมเบโมมาเสริมแนวรุก ทำให้ปล่อยแรชฟอร์ดออกไปได้สบายใจ การย้ายออกไปอย่างถาวรของเขาจะนำเงินก้อนโตกลับมา ซึ่งจะเป็นทุนสำคัญสำหรับซื้อกองกลางคนใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ที่กำลังวางแผนไว้เลยครับ คุณคิดเห็นอย่างไรหากปีศาจแดงปล่อยเขาออกจากทีมถาวร คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าคุณคิดยังไงกันบ้าง ข่าวต่อไปวันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่แฟนปีศาจแดงอย่างเราต้องตื่นเต้นแน่นอน เพราะกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังขาดสมดุลแบบสุดๆ จนรูเบนอโมริม โค้ชของทีม ต้องรีบกระซิบบอกอินีออสว่า เฮ้ย ต้องเซ็นกองกลางตัวใหม่ด่วนเลยนะซัมเมอร์นี้ แต่ปัญหามันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกครับ มาฟังกันว่ามีดราม่าอะไรบ้าง แล้วทางเลือกใหม่ที่กำลังมาแรงคือใคร ไปรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงปัญหาหลักกันก่อนนะครับ กองกลางแมนยูตอนนี้เหมือนรถที่เครื่องยนต์พังครึ่งหนึ่งเลย วิ่งได้แต่ไม่สมดุล ไม่มีตัวคอยคุมจังหวะ ไม่มีคนคอยป้องกันแนวหลังให้แน่นปึก อโมริมต่อเห็นชัดเลยว่าต้องเสริมทัพตรงนี้ให้ได้ ไม่งั้นทีมเราจะลำบากอีกยาวๆ แต่ข่าวร้ายคือเป้าหมายหลักอย่างคาร์ลอส บาเลบา กองกลางตัวเก่งจากไบรตัน มันเป็นไปไม่ได้ซะแล้ว ทำไมเหรอ เพราะไบรตันตั้งราคาไว้สูง คาดว่าถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เลยทีเดียว แถมแมนยูเพิ่งใช้เงินฟุ่มเฟือยไปเพียบในซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยการกวานซื้อแนวรุกมาเต็มกระบุง ถ้าจะทุ่มขนาดนี้มันเสี่ยงเกินไปจริงๆครับ บาเลบาอาจจะต้องรอให้เดือนมกราคม แล้วค่อยมาดูกันใหม่ แต่ตอนนี้ลืมไปได้เลย เอาล่ะ แล้วทางเลือกอื่นล่ะ นี่แหละครับ ข่าวล่าสุดที่กำลังฮอตฮิต แมนยูกำลังเล็งไปที่อดัมวอร์ทัน กองกลางดาวรุ่งชาวอังกฤษจากคริสตัลพาเลส รายงานบอกว่าทีมเราอาจจะยื่นข้อเสนอถึง หกสิบ ล้านปอนด์เลยนะ เพื่อหวังดึงตัวมาเสริมทัพ วอร์ทันคนนี้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นตัวหลักของ The Eagles จริงๆ เขาไม่ใช่แค่กองกลางป้องกันธรรมดาธรรมดานะครับ แต่เล่นได้ครบเครื่อง ป้องกันแนวรับแดนกลางได้แน่นหนาแบบไม่เสียสมดุล แถมสายตาในการจ่ายบอลยังเฉียบขาดมาก โดยเฉพาะลูกยาวที่ช่วยให้ทีมทะลุแนวป้องกันคู่แข่งได้สบายๆ ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าวอร์ทันมาเล่นกับแมนยู เขาจะช่วยให้ทีมเราผ่านบอลจากแดนกลางได้ไหลลื่นขนาดไหน นี่แหละคือกุญแจสำคัญที่อโมริมต้องการ แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งดีใจเกินไปนะ เพราะคริสตัลพาเลสไม่ได้อยากปล่อยตัวง่ายๆ แน่นอน อลันนิกสันนักข่าวดังเปิดเผยผ่านสื่อ Patreon ของเขา ว่าพาเลสจะไม่ยอมขายวอร์ทันด้วยเงิน หกสิบ ล้านปอนด์เด็ดขาด พวกเขากำลังพยายามรั้งตัวไว้ให้อยู่ต่ออีกสักพัก โดยเสนอสัญญาระยะยาวใหม่ให้เลย แม้ว่าสัญญาปัจจุบันของวอร์ทันจะยังเหลือไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ก็ตาม ก่อนเซ็นสัญญากับนักเตะทีมชาติอังกฤษคนนี้ สโมสรยังใส่ clause หรือค่าฉีกสัญญาไว้ด้วย เพื่อเปิดทางให้สโมสรใหญ่ ๆ มาล่าได้ รายงานบอกว่าค่าฉีกที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ และพาเลสมั่นใจมากว่าจะเซ็นได้เร็วๆนี้จำได้ไหมครับ ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยใช้วิธีนี้ขายเอเบเรชีเอเซ่ในซัมเมอร์ที่ผ่านมา แล้วได้เงินก้อนโตเลย และเหยื่อของดีลนี้ก็คืออาร์เซนอลนั่นเอง สำหรับอินีออสแล้ว มันหมายความว่าถ้าหากพวกเขาต้องการวอร์ทันต้องอัพข้อเสนอให้สูงกว่านี้ หรือไม่ก็รอให้เขาเซ็นสัญญาใหม่เสร็จ แล้วค่อยจ่ายค่าฉีกตรงๆ แต่ปัญหายังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะวอร์ทันกำลังเป็นที่หมายปองของหลายทีมยักษ์ใหญ่ ทั้งลิเวอร์พูล เรอัลมาดริด แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกก็ต่างจับตาดูอยู่ ถ้าแมนยูชักช้าล่ะก็ ตัวนี้ได้หลุดมือแน่ๆ ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานปีศาจแดงยังเคยออกมาบอกเลยว่า วอร์ทันนี่เหมือนไมเคิลคาริกสมัยหนุ่มๆเลย ลองดูคลิปไฮไลท์ของเขาสิครับ ควบคุมจังหวะเกมจากบานกลางสนามได้แบบวงออเคสตราเลย เปรียบเทียบนี้สมเหตุสมผลสุดๆ ถ้าได้มาแมนยูเราจะมีคาริกเวอร์ชั่นใหม่จริงๆ เอาละครับ ถึงตรงนี้แล้ว ผมอยากรู้ความเห็นจากทุกคนจริงๆ คุณคิดว่าแมนยูเร่งเซ็นอดัมวอร์ทันมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้ไหมครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลอัปเดตของทีมปีศาจแดงทุกวัน และเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ